สวัสดีนี่ก็สู่ TFT LL นะครับ วันนี้พบกับโหมด Hyper Roll นะครับผม เป็นโหมดที่ เรียกว่าเป็นโหมด ที่เร็วสุดของเกม TFT ของ LL แล้วนะครับ ก็คือ เป็นโหมด อะไรดี เป็นโหมดที่ เวลจะเร็วขึ้นนะครับ แบบเราไม่ต้องไปอัพเวล เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นโหมดที่เล่นเร็วสุด ของ ในโหมด TFT LL โหมดธรรมดาจะเป็นโหมดที่เร็วขึ้นนะครับ เช่น ตอนนี้เห็นไหมครับ เงินเรามีทั้งหมด 16 เพราะเรามีได้เหรียญมา เป็นโหมดที่เร็วมากครับโหมดเล่นนักสู้แล้วกัน นี่อะไรดีวะทุกคน เป็นโหมดที่ไม่ต้องเสี่ยงนะครับ ว่าเลือดเราจะเร็วไหม คือเลือดเรามีแค่ 20 นะครับ เร็วมากนะครับ หลอดดูหลอดเรานะ ครับ ประมาณนี้ ผมจะรีวิวโหมดนี้แบบ เล่นคอนดีๆให้แล้วกันนะครับเช่นเราจะเล่นคอน ถ้าผมเล่นหวนคืนนี่น่าโดนน่าสนปะหวนคืน ผมต้องมีแวน หาแวน เฮนซิง ผมมีแวนลงแวนไป ผมยังขาด ลงเฮียคาดีมไปแล้วขายนี้ทิ้ง ผมมีหวนคืนแล้วครับ ตอนนี้แชมเปี้ยนผมได้พลังโจมตีพลังเวท30 หน่วยครับ เป็นคอนที่เรียกว่าเล่นยากไหม ก็มีทั้งหมด ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ลองเล่นดู ผมรีวิวไม่ได้รีวิวนะ เป็นมาเล่นให้ดูนะว่าโหมดนี้เร็วยังไงนะครับ ดูนะครับ เร็วจริงหรือไม่เร็วจริงนะครับ ว่าแต่ของให้ใครเดีย เฮ้ยมันมีเฮคาเออ นี่ครับเร็วจริงครับ เลือดเราลดเร็วนะครับ คือโหมดนี้ save เลือดดีๆกว่านะครับ เช่น เห็นไหมครับ เลือดแต่ละคนยัง20เลย เราต้องรีบ reroll ครับ reroll หาตัวเล่น ครับ เพราะหลอดของเวลเราอ่ะจะมีแค่2นะครับ ตอนนี้เวลเราจะเพิ่มแล้ว อีกเล่น2ตาก็เวลขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหา อะไรเล่นก่อนนะ หาอะไรเล่นแทนกันนะครับ ผมคือผมต้องอัพวอลบูให้มันเวลสูงนะครับ นี่เลย นี่เลย 2 ดาวแล้วครับ 2 ดาวแล้ว ผมขาด อะไรวะวอลบูบนี่เป็น tier S ที่เขามาเล่นกันเยอะมากนะครับ ในช่วงต้นเกมนะครับ ต้นเกมเขาโหดมาก แต่ผมว่าผมจะเอาตัวอะไรแบกดี อันนี้ต้องรอลุ้นนะครับ เฮ้ยเขาเล่นน่าจะเล่นอัศวินหรือบรรเทานะครับน่าจะเล่นบรรเทาแหละครับ ดูจากทรงบรรเทาจะได้เกาะค่าต้านเกาะ30หน่วยครับ แต่อันนี้น่าจะชนะได้อยู่นะครับเพราะเรามีทั้งโจมตีและพลังเวทอยู่ด้วยกันเป็นหลักนะครับ พลังเวทก็จะเป็นเฮคาริม กับ ชื่ออะไรวะ วอวิกนะครับแล้วก็ แวนเนี่ยจะเป็นสาย damage จริงนะครับ ผมจะเอา ฉันจะเอาธนู ตอนนี้เราต้องการอะไรนะคือ แวน2ดาวครับ เราเล่นนักสู้ไปก่อนครับ เพราะนักสู้จะได้เลือดมาครับคือบอลบุจะได้เลือดเยอะ แต่ตัวนี้เอาไปลงแทนก่อนนะครับเพราะเราไม่มีตัวเล่นแล้ว เรา reroll จนหมดโลนะครับตอนนี้ เราจะใส่อะไรให้แวนดี1แวนจะเป็นตัวที่ทำ damage กายภาพ เราต้องเล่น damage กายภาพนะครับ เราเจอนี่ครับ เราน่าเจอลูกอรุณนะอันนี้ เรียบร้อยครับเห็นไหมครับเลือดของแต่ละตัว ของแต่ละคนจะลดไป ทีละ2นะครับทีละ2นะ ลดไปทีละ2นั่นเอง อันนี้แค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับอย่าดูช่วงท้ายเกมว่าจะลดทีเท่าไหร่นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เฮ้ยผมต้องหวนคืนป่ะเดี๋ยวเอาวันนี้มาเล่นกัน เก็บแวนมาเล่นครับ
Wings of night.
เก็บแวนมาเล่นนะครับหมวดนี้ หวนคืนในหมวด hyper ไม่รู้ว่าจะโหดไหมครับเพราะมันได้พลังทั้งโจมตี และพลังเวทครับแต่ถ้าเขาเจอลี้ลับที่มันต้านเวทต้านโจมตีนี่ผมน่าจะแพ้นะ โอ้ผมมาเจอ assassin ด้วยนะ น่าจะยากอยู่ น่ายากอยู่นะครับผมไม่มีตัว damage หลักแล้ว น่ายากนะครับแต่ยากเอ้ยยากอยู่นะเนี่ย เจ็บ damage เท่าไหร่ ผมเจ็บไป2ครับ damage อันนี้เจ็บแค่ไป2พอนะครับ เฮ้ยเราเล่นแวร์ทำไม เราเล่นนี้สิ <laughs> เรารอลุ้นนะครับเราจะเล่นอะไรได้บ้างนะ ผมรีสักรอบหนึ่งแล้วกัน ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรเล่นเลย เราสามารถเอาผมยิงมาให้แวนยิงเร็วได้ครับ ตีเร็วนะ ผมหยิบแอดมาดีกว่า มันขายได้เอง โอ้ได้เงินเยอะมากอ่ะทุกคน อ๋อเอ้ยได้อินไนท์มาครับ อิสไนท์รวมเป็นอะไร เอ้ย 5% ลดลง แต่ว่า ลดลงเลยล่ะ เอาคีย์มาดิ แล้วผมเอ้ย นี่ครับ เราเจอตัวดีแล้ว เฮ้ย จะไม่เป็นหงนี่หว่านะ เดี๋ยวเราลงอันนี้ไปก่อน ผมมีแอสซัสซินด้วยว่ะ ผมใส่ อะไรให้ดีวะ ผมหาตัวแทงเล่นได้เลย เฮ้ยผมน่าจะขายแวนทิ้งนะ ไม่ขายแวนทิ้งเลย โดนนาจิรุสดึงครับ อันนี้น่าจะแพ้ เขาเจอทีม มีเทสด้วยนะทีมนี้ ดีครับ เทสผมมาแล้ว ลงดาเบนได้ แล้วลงเทสไปครับ ลงวงเรื่องคาตาลีน่านี่นะ ผมอยากใส่ของให้ ไดเวนไดเวนต้องการ ไดเวนผมต้องการเอาเกาะมาจะให้ไดเวนก่อน เฮ้ยผมผิดโอ้ ผมใส่ของผิดให้ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมมาแค่เล่นโหมดนี้เฉยๆ ได้มาดูว่าโหมดนี้สนุกไหมนะครับ ผมใส่ของไม่ผิดของให้ไดเวนเอาไดเวนจาก อันนี้เลยนะตีเร็วอ่ะ ใส่อันนี้ไปครับ ต่อไปใส่อะไรไม่รู้ อีจุ๊บเผาเบอร์ หาครับหาโล หารีโลไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรามี6แล้วนะ เฮ้ยเทส2ดาว สวย ตอนนี้เราเรียกว่า เจาะเกาะครับ เรายังเล่นได้อยู่ครับตอนนี้ เราขาดได้บางตัวเอาขายแอดก่อน ต่อไปจะลงอะไรดีอ่ะลงนี่เนาะ หวงคืนอีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นหวงคืน7เราขาดตัวม่วงไปอีกตัวหนึ่งตัวทองอีกตัวหนึ่งนะครับหมวดนี้ เอ้ยตรงนี้ทีดีไหมวะ ชิเราเล่นอะไรได้บ้างอ่ะ เฮ้ยเราเล่นอิสไนได้นะเจ้าขาด ดาบอะ ดาบเล่มเดียวอะ เฮ้ย แวนจะ3ดาวแล้วทุกคน โบจะ3ดาวแล้ว รีโลปั๊บรีโลหาเรื่อยๆครับ หาตัวเล่นครับตอนนี้3ดาวแล้วครับ ผมใส่เกาะให้เวบูดอะ ใส่ไม่ได้แล้ว เรียบร้อยครับตัวนี้โดนนะครับโดนไปครับ ผมขาดแวนกับเฮคาริมเฮคาริมยังไม่เร็ว เฮ้ยเดี๋ยวเฮคาริมผมไม่ได้ลงเหรอ ผมซื้อเฮคาริมมาลงได้ลงไหมเนี่ย ลงอยู่เนาะ
เดี๋ยวแม่กินเนื้อย่างไหม จิ้มจุ่ม
ผมได้นี้มาแล้วครับตัวที่2อ่ะผมซื้อนี่รอเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะผมจะครบแล้วนี่หว่า ใส่ของให้เนียน ตาหลิวเฮ้ย อย่าสั่งไม่เอาอย่าสั่งทำไมครับ นี่ครับผมเล่นอย่างนี้ดีกว่าทุกคน นี่เลยครับหวนคืน หมด hyper ครับอย่างบวนอ่ะ อีกทั้งอะไรโจมตีโอ้โหออกขี้มาอย่างเยอะเลยนะครับโอ้ยขี้เยอะจัด ต้านเวทไปก่อน คือผมว่า เอานี้แล้วกัน เอาแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ทีนี้ นี่ซีซีครับ เล่นแบบ อี3ตาครับผมจะเป็น8แล้ว ตาหลิวเป็นมือสังหารนะมันจะไม่รู้ ผมขาดหลายตัวโอ้อันนี้เขาเล่นอะไรนะเล่นลูกนูใช่ป่ะ ผมน่าจะชนะนะครับ โอ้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 ยอันนี้ดูดเลือดเร็วมาก โอเคครับเราชนะครับ เราชนะอยู่นะครับตอนนี้ เรียกว่าอันนี้โหดจัดเลยนะ เล่นแบบหวนคืนนี่เรียกว่า เพิ่มโบนัสแบบว่าแชมเปี้ยนหวนคืนจะได้รับโบนัสโจมตีพลังเวทไอเทมเงาแต่ละชิ้นที่ถูก ใช้โดยแชมเปี้ยนหวนคืน คืออันนี้ต้องเล่นไอเทมเงานะครับเล่นไอเทมที่เราเล่นตอนนี้อ่ะ เนี่ยไอเทมเงา2 ดาวแล้วครับเดี๋ยวผมเก็บเซตตัวนี้ แล้วกัน2 ดาวแล้วครับ เดี๋ยวว่าเด็ดมาก คือผมจะใส่ไอเทมเงาอีกชิ้นหนึ่งอ่ะผมขาด เบนช็อต มันน่าใส่ให้ตัวนี้เลย แต่ไม่ผมขาด1นะ เฮ้ยขาดตัวนี้จะตายนะครับเขาเล่นอะไรอ่ะเล่นโอ้เล่นราชามังกรครับ ราชามังกรครับ แต่ราชามังกรสู้เราไม่ได้ครับ เพราะเราเล่นแบบเอือบ บ้าบครับผม เรียบร้อยครับราชามังกรแตกไปเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เหลืออีก5สควอตนะครับ ผมจะได้แวน3 ดาวแวนผมจะได้เทพๆ โทดากอนครับ เฮ้ยผมไม่เจออันนั้นเลยนะ ผมไม่เจอลิเตอร์เลย ลิเตอร์น่าจะออกช่วงท้ายนะครับ เก็บไว้เล่นอยู่ ผมต้องรอดประมาณสัก3 เชิญผมเล่นวิเตอร์ได้นะ เฮ้ยผมจะเอาก่อใส่ให้ใครดีนะ ตอนนี้ ใส่ให้ก่อให้ใครดีโอ้ ก่อมาเลยครับ ขายทิ้งครับ เฮคาริม2 ตัวครับตอนนี้เดี๋ยวนะ ผมว่าผมไม่ได้เอาเฮคาริมดีกว่า ใส่ก่อให้วิเตอร์ครับ ขายทิ้งครับ หารีโล เฮ้ยไม่ออก ไม่ออกอย่างนั้นหรือ ไดเวนครับเอาไดเวนมาเล่น ถ้าผมขายทิ้งได้ไปทิ้งเลยนะ ขายทิ้งครับ หาตัวเล่นก่อน ผมเจอ อะไรไม่รู้ครับ ผมต้านซีซีครับซีซีผมมีเยอะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยผมชนะ อันนี้เป็นตัวโจโคมนะเป็นทีมโคนเนี่ย วิกเตอร์โอ้โห นี่2ดาวแล้วครับผม วิกเตอร์ออกไหมเนี่ย วิกเตอร์วิกเตอร์ไม่ออกครับผม <laughs> วิกเตอร์ไม่ออก ผมขาดลองซอสอ่ะเอาไงดีทุกคน เดี๋ยวนะผมจะหลิวใช่ไหม แอดจอซิน2ครับ ตาหลิวช่วยคุณได้ โอ้โหผมเจอที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งเขาเล่นอะไรเนี่ย เขามี ชุบด้วยนะ เรียบร้อยครับที่หนึ่งโดนไปครับ โดนไปเจ็บหนักไอ้นั่นเหลือครึ่งหลอดเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมลงอะไรไม่ได้แล้วสิ วิกเตอร์ไม่ออกอ่ะทุกคน เอาไปก่อน <laughs> วิกเตอร์วิกเตอร์ไม่ออกทุกคน วิกเตอร์ไม่ออกอ่ะผมเอานี้มาลงแทนก่อนนะได้อัศวินด้วยเพราะมีเทสนะครับ มอดาเลียเดี๋ยวมาราติกาไม่มีด้วยนะ ผมจะได้อัศวินมือสหารแล้วก็ของเทพ โอเคครับ ได้เงินมาครับ เฮ้ย หนานี่ หนานี่ ไมโครเลเบอร์ ใส่ให้ดาเลียกันเลยครับอันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมใส่ให้ใครดีวะเนี่ยที่พายแล้ว ลืมคิดเลย ดาเลียใส่ไปนี้ไปแล้ว เต็มแล้วครับผม รีโลหา วิกเตอร์ครับ วิกเตอร์หายวิกเตอร์ วิกเตอร์เอ้ยวิกเตอร์อยู่นี่ครับมีเวนด้วย เวน3ดาวแล้วทุกคน คราวนี้ขอเล่นอะไรอ่ะเล่นพ่อมดเหรอ อันนี้ขอเล่นพ่อมดครับ มีบ้าน เจอพ่อมด เจอพ่อมดแต่เรายังชนะได้อยู่หรือเปล่ามีหมีด้วยแต่เราต้านซีซี เราต้านซีซี เราต้านซีซีครับไปครับโอ้โห มีตัวนี้ด้วยเหรอ เรียบร้อยครับ แตกไปครับผมอ๋อ วิกเตอร์ลูกพ่อมานี่เลย วิกเตอร์ลูกพ่ออ้าวล่ะวิกเตอร์ลูกพ่อผมได้ขึ้นอำนาจแล้วทุกคน วิเตอร์ครับ นะผมดูก่อนนะ ดูก่อนนะ จะได้2ดาวได้เปล่า ไม่มีเลยนะครับ โอ้ยไม่ใส่คีย์ให้ตัวอื่นเลยนะ ครับเหลือตัวเดียวครับ ทนคืนครับ ทนคืนครับมาดูกันว่าทนคืนจะชนะนี้ได้หรือไม่ ทีมนี้มีการเล่นนะผม โอ้แรงครับผมแรงนะครับผมแรงครับไปครับผมไปเลยครับ ผมไม่มีตัวลงนะครับทุกคน วิเตอร์อีกแล้วเหรอขายทิ้งดิ ขายนี่ไง วิเตอร์ ขายทิ้งว่าวิเตอร์ รีโลครับรีโล1ดาว2ตัวนะทุกคน1ดาว2ตัวยังโหดเลยนะ2ชั้นครับ2ชั้น2ชั้นเลยนะครับเมื่อกี้ คือตอนนี้โบนัสคูณ10 2ชั้นนะครับ โอ้โห ชาซิดาครับเรียบร้อยครับ ต่อครับจบไปครับกับโหมด hyper นะครับหวนคืน hyper นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับไปเจอกันคลิปหน้านะทุกคน bye ครับありがとうございます。